แง่ขึ้นปะครั้งหนึ่งในชีวิตไปเบิ่งวิวเฮาอีหลีได้มันสิเห็นเบิดเลยเนี่ย
มันบ่แพงบ่ล่ะค่ะ
Nonna say maybe look the price before เราสิไปเบิ่งราคา
One for you and one for your mom.
โอเค โอเค good. Grazie amore. Grazie.
Now you must go down.
โอเคโอ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตยายแดง <laughs> ยายแดงจะขึ้นกระเช้าลอยฟ้าครั้งแรกในชีวิต มาทางนี้ สแกนบัตร ยายแดงโบกมือหน่อย <laughs> อ่ะถือไว้ว่าต้องกดหยังค่ายคอย มืออย่าบัง
ไปเลย ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า
เอาแม่ไปยืน เรากับสิทาขึ้นบ่หรือเราเป็นพนักงาน เราเป็นผู้ปิดบ่ว้าว thank you ไปเข้าไปเลย มันหมุน
เดี๋ยวเราผีไทยเด้อ
อ่ะ Grazie.
ตัวนั่งคนละข้างซั่น
ข่อยวิ่นหัวเข้าไปทางนี้ย่ำกลับมาเข้ามาทางนี้วิตื่นเต้นใจแดงได้ขึ้นจริง ๆ ด้วย ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ บ๊ายบาย
พ่อก็รู้ว่าขึ้นนะ
โอ้ยแม่นบ่ถ้าลูกบ่อันนั้นก็สิขึ้นอยู่เพราะลูกย้านเด้
อืมอืมพ่ออยากขึ้นอยู่
โกโก้
ว้า อุ้ยงามมันก็เสียวอยู่นิดนึงนะ
เออเออเสียวอยู่มันขึ้นสูง
แต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราเป็นหยังแม่นบ่ตก
อืม
เชื่อใจได้อิตาลี โอ
เออเขาเฮ็ดปองเขาหายใจอยู่
้ แม่โคตรงามอ่ะ
อ่าถ่ายรูปเนี่ย
อ้าถ่ายวิดีโอนี่สุดยอด
อืม ดูนะข้างหน้าโอ้ยงามคักงามคัก
โอ้ครั้งหนึ่งในชีวิตยาย สุดยอด
ได้ว่าขี่วันเกิดพอดีเสียว
ยายแดง
อู้ขี่กระเซ้าลอยฟ้าเกิดมาก็บ่เคยขึ้นย่านไร
ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า เออหน้านั้น ยายแดงว่าสิบ่ขึ้นแล้วตอนแรกนะ
เออ อันนี้เป็นหมู่ก่อยซื้อขึ้นเป็นหมู่ก่อย
เออ ที่จริงถ้าว่าไม่คนขึ้นก่อนขึ้นผู้เดียวได้ไหมแฟนบอกว่าเฮ้ยสิขึ้นผู้เดียวว่าสั่นถ้าอันคุณยายบ่ขึ้น
โอ้ย มันก็เป็นตาย้านก็ด้วย
แต่ว่าอัน
เออว่านั่นเออมื้อนี้ว่าวันเกิดเลยขึ้นลองเบิ่งซื่อๆอืม
ครั้งหนึ่งในชีวิต ขึ้นไป เออ เอาเลิกเอาไส้
ชีวิตสิได้เปลี่ยนแปลงชีวิตสิได้ขึ้นสูงๆสุดยอด
เออถูกต้อง
ขึ้นไปทั้งยอดเลย
เฮ้ยนี่แหละอีกหน่วยอีกหน่วยหนึ่งสวนเข้ามาเห็นปะ เย
อืมเริ่มต้นชีวิตใหม่่สิร่ำสิรวยไปหน้าขึ้นยอดสูงๆก็ ชีวิตก็สิขึ้นสุดยอด ขึ้นมันขึ้นเลย
นั่นแต่สิบเลี้ยวเบิ่งสำนันละถ้ามันอยาก
อืมเลี้ยวขึ้นหลังบ่เป็นตาเลี้ยวย่านสูงคักไปเลี้ยวไปนาใครอยู่ ข้างหลังสูง มันจะไม่เอาสูงที่สุด
อู้แม่ถ่ายรูปข้างนี้โคตรงาม
อืม
หมุน ให้มันเห็นเทือกเขา ให้เห็นก่อยนะ
โอ้ยสูงโพดสูงเรือ
ยายแดงก็ได้
ยังไม่ไทยรูปพายุบน่ะสูง
ยายแดงสั่น
มายืนหมุนอันนี้ก็สูงกว่าแห้งแล้ว
ใส่ผู้เฒ่า
โอ้ย ถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่ลงมาทางนี้ ยัง
เป็นเห็นยอด
ยังลงไป ที่จริงเขาให้ขึ้นมาแล้วเขายัง
ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย
อืมเดี๋ยวมาตรงนี้ ตามมา
สูงแล้วก็ลงต่ำ
ระวังมือนะ
โอ้ยสะอ่อนภูเขางามคักหลาย ภูเขาอิตาลีงามโพดงามเหลือ สวยงามมาก
แล้วยายแดงเยืนตากัน สุดยอดเลยนะแม่ ตอนค้ากลับยังไทยกับภูเขา เขาขึ้นไปเขานั้นเขาก็ลงมามันไปได้ซ้ำนี่ละ อุ้ยฝรั่งน้อย
ไปทำยังไงล่ะเอาถ่ายรูปกับฝรั่งหน่อย
<laughs> ยายนี่แล้วเขาตื่นเจ้า
มันเมืองยังถือแม่บ่ได้จน งามไปเบิดเนาะ
อืม เอายืนท่าย พายายแดงก่อน
โอ้ย บัดขึ้นนี่ที่มันเมื่อย เพราะบักเล็กหน่อยมันย่างค่ะ
<laughs> ว่าแต่เขาตี
เออบัดโลกมันง่ายอยู่ ตอนนั้นสิไปเปิดทำใจ
ย่างลงไปจักหน่อยแม่ไปเอาวิว อย่ามืนเด้อ โอ้มีหิมะด้วยอ่ะ เออบางทีก็พอละให้สิมื่นป่ะ
งามเนาะ โอ้โหที่เราไปนั่งไม่ไกลๆที่ทางที่ว่าจะไป นี่นะ โอ้นั่งยังจะได้หลายทาง
โอ้มันงามเลยเนี่ย ถ้าเขามีเวลาเนาะได้ย่างไปในสวนสนเนาะแม่เนาะ
อืม นั่นแหละแผนที่ที่เขาอันเบิ่งในหั่นล่ะเนาะ
เออ โอ้มันคุ้มอยู่เด้อเอาทางนี้ก่อนนะ โอ้งามเนาะ
สูงคักสูงแน่พุ่นน่ะ พุ่นทางใต้
<laughs> เออสวยเวอร์
เรื่องงาม
อันอัน
โอ้ยบ้านนี้เพิ่นจะวิวงามไง
ภูเขาหมองนั้นมันสิเป็นอันน้ำแข็งหิมะ
พุ่นน่ะจนยันอยู่อันทั้งเมฆพุ่น
สวยมากทุกคน <gasps> โบกมือนะยายแดง
เขาลูก อุ้ยวิวเห็นแต่อยู่ในปฏิทิน เห็นแต่ในปฏิทินแล้วก็เห็นของจริงอ่ะ สวยงามมาก
ไป ไปคืนได้ป่ะฮะ ขึ้นเคเบิล
เออสวยงามสวยงาม
เอาอีกป่ะพูนเครื่องคือเก่าคือตอนขามาพ่อแม่นพูนเครื่อง
เอ เครื่องในเครื่องข้างใน
เครื่อง ไฟกับพริบสีส้มๆนะ สวัสดทั้งไต่ นั่นได้แล้ว ขาก่อน อันนี้เขาต้องคืนเอง อ่ะ
มามาขึ้นอยู่บ่
ขึ้นเลย ฟ้าวขึ้น คอยจะขึ้นมาท่านเจ้ายางสาร
อันนี้มันก็ล่อๆสายอยู่ดอก
เออโอเคนะ
อยู่ยังเรียนขึ้นบ่ทัน
เนี่ยเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้ว นี่
เอ้ยบัดลงแล้วบัดนี้เด้อ
จวดจาดจวดจาด
โอ้โอ้โอ้ บัดลงก็บ่กล้าเลี้ยวเบิ่งทางใต้เด้อมันสูง
ให้มันลงไปต่ำๆจักหน่อยก่อน
มันขึ้นมาแล้วก็สูง
อู้ นะมันวิว
พุ่นน่ะเลี้ยวลงไปทางใต้สูงหลายเว้ย
วิวหมู่บ้านนะครับ
ถ้าเลี้ยวออกแต่ทางข้างว่าแม่
มันบ่เป็นตาย้านถ้าบ่เหลียวข้างล่าง
เออคันเลี้ยวลงทางหน้านั้นสูง
เอาลูกกันที่มันกำลังสิมาพร้อมด้วยแม่ ลูกสีเหลืองกำลังสิมานะ
เออมันเห็นอยู่แล้วล่ะอีนี่
บัวเอาไปทางข้างมันสิมาเห็นปะ เห็นปะเออ
อันบอกแต่ห้องถ่ายรูปนี่ยังเป็นตาย้าน
ยายแดงใหญ่
สูง
นี่สินั่งในเบิ่ง
โอ้ยบ่อยากขี่เด้อ ว่าก่อยบ่มีหมู่เลยอดสาขี่ซื่อๆ
ฉันไม่กลัว บู๊ทางรถแม่โคตรงาม
นั่นน่ะ
เออนี่
นั่นน่ะ
เขาทายยายแดงนำบกมือเนี่ยคุณน่ะจับสองข้าง <laughs> ข้ากันหนีบ
เอ้ยย่านได้ย่านย่านมันเป็นตาย้านมันสูงโพดเว้ย
<laughs> ข้ากันหนีบ <laughs> บางทางรถ
อยู่ยอดเขาพุ่นเนาะ
ทางรถซูม
อยู่ยอดเขาพุ่น
ครั้งหนึ่งในชีวิตเขาอะ เอ้ยสวย
อืม ขี่ไม้อันนั้นชาติไปที่เกิดมาอุตขี่นี่แล้ว
นี่มันก็จะเห็นเทือกเขานี้นะท่านผู้ชม
แต่ซิ่งซ่าตะกี้ก็พาก่อยขี่ คิงซิ่งซ่าแต่พวกก่อยนิดหน่อยก็ติด
อุ้ยตอนลงมาเป็นตะยานคือตอนคืนแม่
โอ้ยกันเดียวลงซื่อๆพุ่นมันก็สูงคือเก่า
นี่เด้ข่อยก็เลี้ยวลงตะกี้ข่อยยังกล้าเลี้ยว
เอาตะกี้มันอยู่สูงอยู่เนาะอันนี้มันต่ำ
ข่อยกล้าอยู่เพราะข่อยบ่ยอม
มองเลี้ยวมองซ่า มองกะซ่าแล้วมองกะเลี้ยว
ยายแดง
อุ้ยเด็กหน่อยฝรั่งนำบ่ย้านน้องเนี่ยบ่นั่งเขาหมอแค่แม่เต็มนี่ ยังดูมีแต่เด็กหน่อย
ไม่ย้อนหรอก ขาลง ฉันอยู่ที่กระเช้าลอยฟ้านะคะทุกคน
พุ่นน่ะมึงดูยอดเขาสูงๆพุ่นน่ะเฮาขึ้นไปยอดพุ่นแล้วว่าหั่น
ดูวิวภูเขานะคะ ยายแดงไม่กล้ามานั่งทางนี้นะคะทุกคนดูภูเขา สวยงามมาก สุดยอด
พุ่นน่ะ จนอยู่อันนั้นเนาะอยู่ปลายเมฆอยู่ซ้ำเมฆละไป
โทรศัพท์
ถ้าหน้าหนาวนี่เป็นอันเมฆไอห้อยๆแล้วปานเฮาไปอันนั่น
โทรศัพท์
สูงกว่าภูทับเบิกสิบเท่าเนาะ เฮาว่าภูทับเบิกสูงมานี่ยังสูงกว่านี่ จักสูงคักบ่สูงคักตัวขึ้นกระเช้าลอยฟ้าอัน อันขึ้นเนาะ รถขึ้นบ่ได้ได้ใส่กระเช้าลอยฟ้าขึ้น
เฮ้ยแต่วิวเลย
แล้วลวดสลิงเขาอันใหญ่ๆเนาะ
แม่น มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับทุกคนข้างล่างนะครับ กำลังลงไป
พุ่นเห็นเบิด พุ่นน่ะฟังฟังไปเบิ่งทางพุ่นก็มีอีกซอย สีเหลืองคือกันพุ่นได้เห็นบ่พุ่นขึ้นภูข้างพุ่นอันนี้เฮามาเฮาเที่ยวฟังนี่อืออันนั้นไปเที่ยวฟังพุ่น
อันนี้ซูม อันนั้นอีกฝั่ง
โอ้ยสวยงามคักหลาย
เงียบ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 
วิวเมืองนอกกับเมืองไทยต่างกันเด้อเมืองไทยมีตั้งแต่ต้นไม้ตาย แห้งแข็งแย่งกัน
สุดยอดครับท่านผู้ชม
อันนี้หญ้าเขาก็ตัดดีพุ่นเนี่ย
เราบอกคืนเขากับคืนคือเก่าได้แหมเขาเวียน
อืมอืม
เป็นเปลืองไฟเนาะ
อืมเพราะมันเวียนอยู่จั่งซี้เด้
ถ้าสิตกจับเจ้าก็บ่อยู่ดอก ตกเบิดหน่วย
จั่งสิกระแทกลงพุ่นล่ะ แต่ดีว่าสลิงมันอัน ใหญ่มันบ่เป็นตาย้าน ของไทยของ
ยายแดงบ๊ายบาย
ย้านตก <laughs> สูงหลาย ของจีนน่ะเด้แม่เบิ่งอันในข่าวเขาไปห้อยต้นติ่ง
เอามือลงบ่ต้องจับดอก
เฮาก็มันสิก้าวขึ้นกันลงคือเก่าแต่บ่จัก มันสิเป็นเปิดเด็ก
เปิดอัตโนมัติ บ่ได้ออกทางเก่าเด้อเดี๋ยวสิบอก
จังได๋ไอคอน
มากปานยังอะนะ ไปเลยยายแดงเก่งมาก บ๊ายบาย เฮ็ดเพื่อลูกตอนเฒ่าติ นี่มายืนในนี้ภูเขางาม เห็นเขาบ่ล่ะ หอมนะแม่